เย่เย่เย่สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ฟันธงตรงเป้า by ต้องพัทนีกับฟันธงบอลโลกนะครับเอาละครับ วันนี้เดินทางมาถึงรอบก่อนรองชนะเลิศหรือรอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อย คืนนี้มีเตะกัน 2 คู่นะครับ เดี๋ยวจะไปไล่เรียงให้ฟังกันว่าคืนนี้ทีมไหนความพร้อมเป็นอย่างไรนะครับ แต่ไงฝากเพื่อนกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ รวมถึงนะครับเข้ามาร่วมกลุ่ม LINE แอดทัศนะ VIP เพื่อพูดคุยกับผมได้นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณรถยนต์ซูซูกิด้วยนะครับสำหรับผู้สนับสนุนใจดีนะครับเอาละครับมาว่าหนึ่งคู่แรกครับโครเอเชียครับเจอกับบราซิลในเวลา 4 ทุ่มนะครับคู่นี้นะครับความพร้อมล่าสุดทางด้านของโครเอเชียจะต้องเช็คฟิตทางด้านโจซิฟสตานิซิชนะครับนอกนั้นเนี่ยพร้อมลงสนามทั้งหมดเลยครับในระบบ 4-3-3 ครับสาตูครับยังคงเป็นโดมินิกลิวาโควิชนะครับแนวรับก็จะใช้โจซิฟยูลาวิชคู่เซนเตอร์เป็นร็อบเฟนครับยืนคู่กับยอสโกกาดิโอนกันเลยเล่นดีมากๆนะครับส่วนแบ็กซ้ายเนี่ยก็เป็นบอนาซูซ่านะครับด้านกลางอยู่ครบครับมาเซโลโบรโซวิชนะครับ ทางด้านของลูก้าโมดิชแล้วก็มาเตโอโควาซิชสามตัวรุกกำลังลงตัวครับอีวานเปริซิชอังเดคามาริตและก็ทางด้านของบรูโน่เพตโควิชนะครับส่วนทางด้านของบราซิลกันบ้างครับเกมนี้แน่นอนครับจะไม่มีกาเบรียลเคซุสและอเล็กเซเลสแล้วนะครับที่ถอนตัวไปแล้วนะครับส่วนทางด้านของอเลสซานโดรต้องเช็คฟิตนอกนั้นนี่พร้อมลงสนามทั้งหมดนะครับในระบบ 4-2-3-1 สาตูเบลเลสันเบเกอร์ครับแนวรับมีทางด้านเอเดมลิตาวนะครับมากินยอสเตียโกซิวาและก็ดานิโลครับคู่กลางครับจะเป็นทางด้านของลูคัสปาเกต้ากับทางด้านของคาซิมิโร่สามตัวรุกครับเป็นลาฟินยาเวนิซิอุสจูเนียร์นะครับเนย์มาร์แล้วก็ทางด้านของลิชาลิสันนะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับสำหรับบราซิลในเกมที่ผ่านมาในขณะที่ทางด้านของโครเอเชียก็ยื้อและก็สามารถเอาชนะมาได้นะครับสถิติการเจอกันนะครับของคู่นี้ 4 นัดนะครับต้องบอกว่าทางด้านบราซิลเหนือกว่าครับชนะไป 3 นะครับแล้วก็เสมอกัน 1 ครั้งนะครับครั้งล่าสุดที่เจอกันเนี่ยในปี 2018 บราซิลชนะโครเอเชียไปได้2-0ในเกมอุ่นเครื่องนะครับแต่ถ้าเป็นฟุตบอลโลกนะครับครั้งสุดท้ายเนี่ยก็เจอกันในฟุตบอลโลก 2014 นะครับบราซิลชนะไปได้ 3-1 นะครับแต่รูปเกมเกมนี้ครับผมเชื่อว่าจะเป็นเกมที่สนุกครับบราซิลต้องเปิดรุกตามสไตล์ของบราซิเลียนอยู่แล้วนะครับซึ่งแน่นอนจะเป็นเกมที่สนุกได้เห็นลีลาต่างๆมากมายแต่ว่าต้องยอมรับว่าชั่วโมงนี้นะครับทางด้านโครเอเชียค่อนข้างจะแข็งแกร่งทีเดียวโดยเฉพาะแนวรับอย่างยอสโกกาดิโอนนะครับต้องดูครับวันนี้น่าจะเอาทางด้านของริชาริสันอยู่เหมือนกันผมมองว่าอย่างนั้นนะครับทีนี้เนี่ยบราซิลก็ต้องใช้แดนกลางครับในการเดินเกมหรือยิงไกลซึ่งชุดนี้เนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับดังนั้นผมเชื่อว่าจะเป็นเกมที่สนุกครับบราซิลจะเปิดหน้าแรกเข้าใส่ทางด้านของโครเอเชียโครเอเชียตั้งรับและสวนกลับนะครับแต่ก็ตามครับผมเชื่อได้มาตรฐานบอลที่ช่วงหลังโครเอเชียนิ่งขึ้นนะครับแม้ว่าจะไม่ได้เทียบเท่าบราซิลแต่พวกเขาน่าจะยันอยู่ครับผมเชื่อว่าคู่นี้นะครับน่าจะลงเอยด้วยการเสมอกันไปนะครับใน 90 นาทีด้วยสกอร์1-1นะครับดังนั้นให้เลือกเชียร์ไปที่ทางด้านของโครเอเชียได้เลยผมเชื่อว่าโครเอเชียไม่แพ้แน่นอนนะครับไปดูหนึ่งคู่ครับไปดูเกมระหว่างเนเธอร์แลนด์กับอาร์เจนตินาคู่นี้ก็สนุกเช่นกันนะครับเตะกันในเวลาตี 2ไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนทั้งคู่นะครับเนเธอร์แลนด์เกมนี้นะครับน่าจะมาในระบบ 3-4-1-2 ครับสประตูเป็นทางด้านของอนิสน็อปเพิร์ดนะครับแนวรับเนี่ยก็จะมีจูเลียนทิมเบอร์นะครับเวอร์คิวฟันไดนาธานอาเก้คู่กลางครับเฟรงกี้เดยองครับเล่นร่วมกับมาร์ตินเดรอนนะครับซ้ายขวาเป็นดาลิบลินกับดันเซลดุงฟรีดหน้าต่ำเป็นดาวิคาเซนนะครับคู่หน้ากำลังลงตัวมากครับโคดี้คักโปกับทางด้านของเมมฟิสเดปายนะครับถือว่าชุดใหญ่จัดเต็มแล้วครับสำหรับกังหันสีส้มเนเธอร์แลนด์นะครับในขณะที่ทางด้านของอาร์เจนตินาเองเนี่ยก็ต้องจัดใหญ่จัดเต็มแล้วนะครับเกมนี้นะครับจะมาในระบบ 4-3-3 ครับสประตูเป็นทางด้านเอมี่มาร์ติเนสครับคู่เซนเตอร์เป็นทางด้านคริสเตียนโรเมโรนะครับนิโคลัสโอตาเมนดี้นะครับซ้ายขวาเป็นโนเอลโมริน่าครับกับทางด้านของมาร์กอสอาคุนยานะครับด้านกลางมีทางด้านเอนโซเฟอร์นันเดสโรดิโกเดปอลและอาซิสแม็กลิสเตอร์3ตัวรุกยังคงเป็นคูเลียนอาบาเลสปาปูโกเมสและก็ทางด้านของเลโอเนลเมสซี่ สถิติการเจอกันคู่นี้นะครับ6 นัดนะครับทางด้านเนเธอร์แลนด์ชนะไป3อาร์เจนตินาชนะไป2เสมอกัน1ครั้งนะครับเจอครั้งสุดท้ายฟุตบอลโลกปี2014นะครับทางด้านอาร์เจนตินาเนี่ยเสมอกับทางด้านของเนเธอร์แลนด์ไป0-0แต่ว่าต่อเวลาก็ไม่มีใครยิงได้นะครับอาร์เจนตินาเอาชนะด้วยการดวลจุดโทษไปนะครับก็ถือว่าสูสีครับช่วงหลังเจอกันมายิงกันไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเลือกชนะหลังๆเนี่ยก็เป็นเนเธอร์แลนด์นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยออกมาหน้าเสือเนี่ยกลายเป็นทางด้านของอาร์เจนตินาได้เปรียบเล็กๆนะครับรูปเกมครับผมเชื่อว่าจะเป็นอาร์เจนตินานะครับที่เปิดเกมบุกเข้าใส่ทางด้านของเนเธอร์แลนด์นะครับเนเธอร์แลนด์เองถ้าได้บอลก็คงเล่นตามสไตล์นะครับด้วยการครองบอลเล่นเหนียวแน่นนะครับแล้วก็มีจังหวะสวนกลับที่ค่อนข้างจะแน่นอนในช่วงหลังนะครับดังนั้นคู่นี้มันเหมือนรู้ทันกันครับผมเชื่อว่าจะเป็นเกมอีกหนึ่งคู่ที่น่าจะออกมาด้วยผลที่เรียกว่า 3 หน้าเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ตามครับด้วยเรทที่ออกมาตรงนี้เนี่ยมองว่าทางด้านของเจน่าเหนือกว่าผมซึ่งผมได้มองกลับกันเนี่ยผมเชื่อว่าเนเธอร์แลนด์ไม่ได้เป็นรองเท่าไหร่นะครับเผลอๆเกมนี้เนเธอร์แลนด์จะเบียดชนะด้วยนะครับดังนั้นคู่นี้ครับผมเชื่อว่าจะลงเอยด้วยการเสมอกันไปนะครับด้วยสกอร์0-0นะครับแต่ถ้าจะให้เฉียดผู้ชนะผมยังเชื่อมั่นครับว่าเนเธอร์แลนด์น่าจะเอาชนะไปได้นะครับดังนั้นคู่นี้ให้เลือกเชียร์ไปที่เนเธอร์แลนด์ได้เลยนะครับนี่คือ2คู่ที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์มาสำหรับฟุตบอลโลกคืนนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกดคอมเมนต์ว่าคุณคิดว่าใครจะชนะมาก็ได้นะครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ